เอ่อวันนี้วันนี้เราเจอกันที่ไบเทคบางนาวันที่สิบเดือนกันยาเนาะ
ไบเทคจ้า จ้า
เอ่ออยากจะถามพี่นะคะ พี่มีอาการเป็นอะไรคะเมื่อกี้
ปวดหัวเข่าข้างเดียวข้างซ้ายอ่ะ
ปวด ข้างซ้าย
จ้า
แล้วเป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาประมาณสิบปีแล้วค่ะ
สิบปี
จ้า
แล้วเมื่อกี้หนูเอาข่าวเรื่องพระเจ้านำพี่อธิษฐาน
ก็ไม่ถึงสิบปีประมาณประมาณเออใช่ใช่สิบปีแล้ว
สิบปีอะ
โอ้ไม่ใช่สิบหกปีเนี่ยลูกตั้งแต่หลานเกิดตัวเล็กประมาณสามรู้สึกว่ามันจะมากกว่าสิบปีหลานได้สิบหกแล้วอ่ะประมาณสิบสามปีค่ะ
สิบสามปีใช่ไหมคะ
จ้ะ
สิบสามปีแน่นอนไหมคะ
อ่า
อ่าแน่นอนเป็นมาสิบสามปีแล้วพอหนูเอาเรื่องของพระเจ้าเอ่อนำพี่อธิษฐานนะคะ
จ้ะ
แล้วมือใครวางคะเมื่อกี้
มือป้า
มือป้าแล้วเป็นไงคะอาการหลังจากนั้นหายทันทีเลยไหมคะ
ก็กำลังมึนๆชาๆอยู่กำลังดีขึ้นค่ะดีขึ้นจ้ะ
มีมีมีหายกับไม่หายคำว่าดีขึ้นเนี่ยแสดงว่ามีเหลือมีดีมีหายกับไม่หาย
ค่ะ
พี่เลือกเลยค่ะ
เรื่องหายค่ะ
หายนะแล้วคิดว่าการปาฏิหาริย์นี้พี่ว่าเป็นมือพี่รักษาหรือว่าใครรักษาคะ
จ้ะ พระเยซูรักษาค่ะ
ถ้าพระองค์อยู่ตรงนี้พี่อยากบอกพระองค์ว่าไงคะ
ขอบพระคุณพระเยซูมากมากค่ะ
ค่ะที่รักษาที่หายใช่ไหม
รักษาให้ป้าหาย
ค่ะดีใจไหมคะวันนี้
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะไม่ต้องกินยาแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็หนูก็ดีใจกับพี่แล้วก็ขอบคุณสำหรับการเป็นพยานถวายเกียรติพระเจ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ